มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จริงหรือไม่ โป๊ป ธนวรรธน์ถูกสาวปริศนาโพสต์ หลังส่งข้อความแบบนี้หาทำเอาบรรดาชาวเน็ตแตกตื่นกันทั้งโซเชียลนะคะ เพราะว่าล่าสุด 13 กุมภาพันธ์ 2566 Facebook ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ออกมาโพสต์ภาพประเด็นที่มีสาวสวยคนหนึ่งออกมาเผยว่า พระเอกดังอย่างโป๊ป ธนวรรธน์ระบุว่าความสวยเป็นเหตุ พี่โป๊ป DM IG มา และประเด็นก็คืออีฉันโพสต์รูปคู่กับสามี เต็มโปรไฟล์ ไม่ได้กด Follow กันทั้งคู่ด้วยนะ แสบมากนะคะคุณพี่หมื่น ขอโทษนะคะที่เกิดมาสวยเข้าตาพี่โป๊ป #ไม่ได้แอมฉันหรอก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ โพสต์ต้นทางของสาวปริศนาคนดังกล่าวได้ถูกลบออกไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้จะจริงหรือว่าเท็จอย่างไร คงต้องรอฟังจากปากของพี่หมื่นกันเอาเองนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ